ครับคลิปนี้นะครับเราก็อยู่กับทวีศักดิ์รถบ้านนะครับก็อยู่กับน้องวีก็พามาดูรถ3คันเข้าใหม่นะเปิดได้7วันนะเพื่อนๆอยู่ที่อำเภอชนบทนะก็หามายากอยู่ติดกับปั๊มบางจาก
ใช่ครับ
นี่อยู่ติดกับปั๊มบางจากเลยนะของอำเภอชนบทก็แล้วก็ ตรงข้ามอะไรอ่ะเนี่ยแผนให้สันติวัสดุก่อสร้าง
ข้าม
ก็หาไม่ยากปักหมุดมาก็เจอพามาดูคันแรกก่อนเลยเป็น
โตโยต้ารีโว
อะไรนี่โตโยต้า รีโว
ใช่ผม Hilux Revo ครับพี่
ตัวนี้ปีเท่าไหร่ครับ
เป็นโฉมปี 16ครับผมจดทะเบียนปี
ปี 16
2560ครับ
ปี16หรือจดทะเบียนปี60 นั่นเอง
ใช่ครับผม
ก็ได้ชุดแต่งประมาณนี้เลยนะ สวยๆเลยนะชุดแต่ง มาจากโรงงานเนาะ
ครับผม
ราคาครับผม
ราคาตัวนี้อยู่ที่600,000 บาทครับผม
600,000 ก็คือเงินสดลดได้อยู่แล้วล่ะ
ใช่ครับผมอันนี้
ขอให้เข้ามาคุยกันนะ
ใช่ครับผม
โดยรวมสวยมากนะสีสันผ่านเลยเดินดูภายในหน่อยนะดูรอบๆคันก่อนนะเพื่อนๆใครตัดสินใจซื้อมาซื้อได้เลยนะ
ใช่ ตัวนี้เป็นตัว
ได้ยางแม็กซิสด้วยยางใหม่ล้อเดิม
ใช่เป็นตัวท็อปด้วยพี่ตัวนี้
เป็นตัวท็อปเลยได้สติกเกอร์ข้าง รู้สึกคล้ายๆก่อนเปลี่ยนโฉม
ใช่ครับ
แล้วก็ตัวนี้ติดเพิ่มเจ้าของเดิมติดเพิ่มให้ มาที่นี่เป็นไงบ้างรถทดลองขับได้ไหม
ได้ครับผมตัวนี้เราขับได้ไม่อะไรไม่ดีเนี่ยคือเราเปลี่ยนให้หมดเลยนะครับอันนี้เข้ามาดู
ทดลองขับได้แล้วก็ บอกได้เลยนะอะไรไม่ดีแล้วก็รับประกันเครื่องเกียร์ยังไงบ้างที่นี่
ใช่ ก็ ออกกับเราครับผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ให้
น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ให้
เซ็ตให้เรา เริ่มจากเราเป็นศูนย์ไปเลย
เป็นที่เริ่มให้รับหนึ่งที่เราเลยแล้วก็
ใช่ครับผม
รับประกันเครื่องเกียร์ปีหนึ่ง
ใช่ครับผม
เบื้องต้นเลยก็เป็นทุกที่นะครับของสาขาของกำนันสามิตรรับประกันดีมากนะครับ ให้ไปเลยแล้วก็ดูเบาะภายในเจ้าของเดิมแต่งเป็นลาย diamond cut นะหรือลายข้าวหลามตัดนั่นเองนะเพื่อนๆดูหรูหราขึ้นนะ เกียร์ก็เป็นเกียร์อัตโนมัติรู้สึก6 speed แล้วนะตัวนี้
อ่า
เป็นไอ้นี่อยู่
เกียร์ธรรมดาพี่
เกียร์ธรรมดาอยู่เกียร์ธรรมดาโทษทีเบอร์รีวิวรถเยอะจัด แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นเบาะ นี่เบาะแคปธรรมดา
ให้เดิมๆไปเลย
เดิมๆแห้งๆเลยผ้าหลังคาสวยอะไรสวยหมดเลย อ่ะดูห้องเครื่องไหมอ่ะเดี๋ยวให้น้องเปิดห้องเครื่องดูกันหน่อยดีกว่า ก็ถือว่าสวยนะ ตัวนี้ก็มีของแต่งให้นะระดับหนึ่งนะมีคิ้วมีอะไรให้เรียบร้อย สติ๊กเกอร์นะอยู่ครบเลยนะเพื่อนๆได้ไปก็คือพร้อมใช้งานเลยอ่ะคือ สำหรับคนเครดิต ดีฟรีดาวอยู่แล้วระหว่างรอนะดูให้นะ แผงประตูตรงนี้เดิมๆมากนะ สวยสวยคันนี้สวยเลย เครดิตดีฟรีดาว
ใช่ครับผม
นี่เจ้าของเดิมให้ตัวนี้ด้วยนะ ค้ำโช้คให้ด้วย แล้วก็ยังไม่ถอดตัวนี้ออกก็ยังมีอยู่กันเหนียว การมารั่วมันซึมนะเขาเจ้าของเดิมให้ไว้สองฝั่งเลยดูความเดิมนะเพื่อนๆดูน้ำยาหม้อน้ำแบบ
<laughs>
ชมพูเลยนะชมพูใสเลยนะใสกิ๊กเลยอ่ะเดิมมากนะเพื่อนๆผ่านเลยอ่ะห้องเครื่องเดิม ดูความเดิมคานเดิมหมดเลยเนาะดูคานหน้านะเดิมหมดเลยนะเพื่อน สติกเกอร์ยังอยู่รอยแต้มยังอยู่เลยอะ เดิมด้วยใหม่ด้วย ประมาณนี้นะ ดูความเดิมนะครับน่าจะเป็นเครื่องเบนซ์ดีเซล 2.4 2.4 2.4 นะ
ใช่ครับผมตัวนี้2.4
ดูเพจนะเพจอยู่ครบ ฝากระโปรงไม่มีรอยแกะนะ มีรอยแกะนิดนึงเพราะว่าเอาไปใส่ <laughs> ไอ้เบ้าโชกอะรอยขันนิดนึงนอกนั้นก็
ใช่
เดิมๆสติกเกอร์อยู่ครบ
ให้
กันความร้อนกันเสียงอยู่ครบ
อันนี้พร้อมหล่อเลยครับ
อันนี้พร้อมหล่อก็คือก่อนส่งมอบเนี่ยล้างให้อีกทีนึงอยู่แล้วล้างขัดเคลือบให้อีกทีนึงเก็บให้อีกทีนึง
ใช่ครับผม เก็บ
แล้วก็ ฟรีดาวเครดิตดีฟรีดาว
กีดีฟรีดาวครับผม
เครดิตดีฟรีดาวแล้วก็มีอะไรอีกอ่ะเพิ่มเติม เอาก็ได้ชุดอาชีพ
อ่า
แบ็คลิสต์ออกได้
ใช่
ถือว่าโอเคมากกับราคานี้นะ นี่ดูหน้าตาใสๆหล่อๆ ส่วนคันนี้
ครับผมเป็น
เป็น HRV
ตัวนี้เป็น
โอ้โหสวยว่ะ
CRV พี่
CRV โอ้หลงรถจัด CRV คันนี้สวยนะสีขาว
ครับผมเป็นโฉมปี11ครับผม
ปี 11ขาวมุก ปี11ครับราคาคันนี้เป็นไงบ้าง
ราคาคันนี้อยู่ที่400,000 470,000ครับผม
470,000
ลดได้
เงินสดลดไป 20,000 อ่ะเบื้องต้น
เยอะเลยแหละ
ลดได้เยอะอ่ะเข้ามาคุยกันก่อนนี่คื
เยอะเลยแหละ <laughs> ครับ
อตั้งไว้ให้เป็นราคากลางๆก่อน
ใช่ครับผม
ประมาณนี้
คุยกันถูกใจลดได้เยอะมาก
อ่ะ ถ้าคุยกันถูกใจก็คือน้องบอกว่าลดได้เยอะ คือใหม่มากนะคันนี้โอ้โห ใหม่ใหม่เลยอ่ะเดินดูรอบคันหน่อย ล้อแม็กเป็น5 รู 100นะแม็กเดิมนะยางใหม่ ยางใหม่กิ๊บเลยอ่ะยางปี19ก็ใช้ได้อีกประมาณ2 ปีหนึ่ง2 ปีก็ทนเปลี่ยนนะ ดูภายในได้นะ เดี๋ยวเปิดให้น้องเขาเปิดให้นะครับโหภายในก็ถือว่าโอเคนะในระดับหนึ่ง
อ่า คืออันไหนไม่มีก็คือเราเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ใหม่ครับตัวนี้เราให้ดูสภาพนี้ก่อนเลย
ขอให้เข้ามาดูสภาพ แรกเข้าก่อน
ใช่ครับ
ผ้าหลังคาโอเคสวย เบาะไม่มีรอยช้ำรอยยับเลยนะโอ้โหสวยว่ะคันนี้ เฮ้ยข้างในก็สวยก็ตามการใช้งานตอนนี้ก็มีการลอกเนาะ
ใช่
ตามการใช้งานอยู่แล้วเพราะว่ามือคนมันเป็นเหงื่อมันเค็มๆเนาะก็ต้องมีกัดบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
ก็ให้คุยกันเองนะตอนนี้เรื่องนู่นนี่นั่นเกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้เรียบร้อย
เดี๋ยวก็มีจอถอยหลัง
มีจอถอยหลังให้มีกล้องถอยหลังให้ด้วยเหรอไปดูกล้องหน่อย
ใช่ครับผม
นี่ นี่ มีกล้องให้นะเพื่อนนี้มีกล้องให้
ตัวนี้ ส่วนมากจะรถที่เต็นท์เราจะเป็นตัวท็อปมา
เป็นตัวท็อปมาส่วนใหญ่ซึ่ง CRV ตัวเนี้ยเป็นตัวขับ4ด้วยมั้ง
ใช่ครับผมส่วนมากตัวท็อป ใช่ครับผม
4x4 ด้วยขับ
ตัว
4 ด้วย
โฟร์วีครับ
4 wheel ด้วย สวยนะโดนแดดสวยมากเลยนะดูดิเห็นปะดูเดี๋ยว
ใช่เป็นสีออกมุก
มุกหน่อยไปดูข้างหลังนิดนึงนะข้างหลังตรงนี้หน่อย ปึ๊บเข้ามาข้างใน โหแผงประตูสวย แผงประตูสวยนะเพื่อนๆแล้วก็เบาะตัวนี้แบบ ลงน้ำยาขัดเงาอีกนิดนึงนะสวยเลยอ่ะ ถือว่าข้างหลังก็โอเคนะเบาะไม่แตกรายงานเลยนะ
ใช่ครับ
ผ่าน
ส่วนมากจะเดิมๆมาเลยครับรถเราไม่ค่อยทำเท่าไหร่
เฮ้ยคันนี้ก็สวย
ตัวนี้ก็คือ
คันนี้ได้ล้อแม็ก
อันนี้ผมจะเชียร์บอกว่าอันนี้ใครอยากผ่อนถ้ามอไซค์ต้องคันนี้นะ
ราคามอไซค์เป็นไงบ้างครับราคามอไซค์คันนี้
ใช่ แล้วคันนี้ครับอยู่ที่200,000ต้นๆเนาะ220,000ถ้าเครดิต
220,000
ใช่ครับเครดิตดีก็คือเราฟรีดาวน์ไปแล้วเราจะผ่อนอยู่ที่ประมาณ3ปลายๆใช่ครับ
3ปลายๆเท่านั้น 3,000 กว่าบาท
ใช่ครับผม
แล้วฟรีดาวน์ไปเลย
ก็เป็นตัวท็อปเหมือนกัน มีกล้องเหมือนกัน
อ่ะตัวท็อปมีกล้องหลังให้แล้วก็มีจอให้สีสันโดยรวมสวยรถปีเท่าไหร่คันนี้
มีกล้องหลังมีจอเหมือนกันครับผม มาสด้า2ตัวนี้ปี จดทะเบียนปี 2555 ครับผมเป็นโฉม 2011 ครับผม
2011 รุ่นไม่ใช่แฮชแบ็กอะเป็นรุ่น4ประตู
อ่า
ก็ได้ล้อแม็กแต่งมาให้นะตัวนี้ ปี11เนาะ
ใช่ครับผม
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ราคาอยู่200,000 220,000 ตอนนี้ครับ
220,000เงินสดก็คือลดได้อะเข้ามาคุยกันดูภายในนิดนึง
220,000 ใช่ครับผม
ไอ้ก่อนภายในดูภายนอกก่อนข้างหน้าก่อนเดินมาก่อน มาล่มๆนะตรงนี้ นะถ่ายเดี๋ยวถ่ายให้นะถ้าบอกมาจากช่องพ่อน้องไอคิวนะขัดไฟหน้าก่อนเลยอันดับแรก
ครับ
ขัดไฟหน้าให้ FC หน่อยในช่องหน่อย นอกนั้นไม่มีอะไรแล้วฟิล์มใหม่
ใช่
ทุกคันเนี่ยฟิล์มใหม่หมดละเรียบร้อย หายห่วงสีสันเดิมรวม เรียกว่าขัดขี้ไคลออกหมดละ
ใช่
cleaning ออกหมดละ
คือถ้ามามองแล้วออกกับเราเนี่ยคือตรงไหนไม่ชอบตรงไหนเราเปลี่ยนให้หมด
ตรงไหนไม่เงาไม่ถูกใจ
ใช่ใช่บอกให้เลย
บอกกันเลย
จัดการให้หมด
คุยติได้เลย
ใช่ครับ
ประมาณนี้ อ่ะดูภายในนิดนึง นี่ภายในสวยๆนะเป็นตัวท็อปเบาะหนัง นี่ดูแผงประตูนะเพื่อนเดิมๆแห้งๆซ
ไฟฟ้าทั้งคันครับตัวนี้
อกในเดิมๆไฟฟ้าทั้งคันแล้วก็ดูเบาะเขานะ เบาะก็มีร่องรอยนิดนึงเก็บได้ไม่ยากแตกร้าวตามการใช้งานนะ เบาะก็สวยนะเบาะหนังโอเคเลย ผ่านเลยผ้าหลังคาก็ถือว่าโอเคนะ พวงมาลัยก็สวย รถไม่วิ่งไป 184,823 กิโลนะเพื่อนๆนี่แล้วก็มีจอให้ ก็สบายถอยหลังได้ โดยที่ไม่ต้องห่วงเด็กเลย อ่ะดูบั้นท้ายภายในด้านนี้ต่อ นี่เปิดได้กว้างๆเลยนะ ตัวนี้น่าจะเป็นเบาะหุ้มมาเนาะ
ใช่ครับ
เบาะหุ้มเจ้าของเดิมหุ้มหนังมานะเพื่อนๆเดิมๆมันจะเป็นเบาะผ้านะครับ ก็ถือว่าโอเคนะเกรดหนังก็เป็น PVC แหละ แต่ว่ามันสวยอะ่ะ มันช่วยให้มันรถดูดีมีระดับขึ้นแล้วก็กันฝุ่นกันอะไรได้อะ ก็ต้องสปาภายในอีกนิดนึงคันนี้นะ อ่ะดูรางน้ำเดิมๆเลยนะ รอยฝุ่นยังอยู่เลย
ใช่ครับจอด
นะเดิมๆใช่แล้วก็มีโช้คให้1อัน
ข้างถนนฝุ่นเยอะมาก
โช้คไม่แตกไม่รั่วไม่ซึมด้วยนะโอเคไม่มีร่องรอยน้ำมันเลย ผ่าน
เพราะยางอะไรเรามีครบหมด
ดูยางอะไหล่ ดู นี่ยางอะไหล่มีครบ
อะไร ยังอะไรของยังครบอยู่เลย
ข้างในเดิม โอเคผ่าน ร่องรอยผ่านมากโครงสร้างเดิมอะ
ใช่
โครงสร้างเดิม ถือว่าโอเคเป็นอีกเต็นท์หนึ่งที่เปิดใหม่เนาะที่อำเภอชนบทยังไงก็ต้องฝากเต็นท์นี้ไปด้วยเนาะประมาณนี้อ่ะให้น้องวีเนาะ
ครับ
น้องวีฝากเบอร์โทรหน่อย
ครับเบอร์โทรนะครับเป็น064
064
ครับ029ครับ
029
0280ครับ
0280ก็ติดต่อน้องวีโดยตรงเลยแล้วก็
ครับผม ใช่
ID Line ก็ทักกันมาก่อน
ได้ครับผมครับ
เบอร์เดียวกัน
ใช่ครับผม
สามารถเพิ่มจาก ID Line ได้เลยเข้ามาคุยสอบถามรายละเอียดก่อนมีรถมากมายหลากหลายรุ่นให้เลือก
ได้เลยครับ ใช่
ประมาณนี้
ออกง่ายครับผมเครดิตดีออกง่าย
ออกง่าย ขอให้เครดิตดีแค่นั้นเอง
เคลียร์เต็มที่แน่นอน
ก็เรียกว่าดันทุกเคสนะประมาณนี้คลิปนี้ไงขอบคุณน้องวีมากครับขอบคุณครับนี่
อ่า ครับครับ